น้อยฮักส้ม
ขอบใจเด้อ
ยินดีรับใช้ตลอดชีวิตเลยครับ
ยังกับสวรรค์แกล้งกู มีเทพบุตรอยู่แล้ว ยังสิส่งพระเอกมาอีกคน มึงก็ควบสองไปเลย
เอามีหยังบอกมา
เรื่องผู้ชาย ผู้หนึ่งกับใสซื่อจริงใจ
สมฮู้บ่ 10หมอก็บ่เท่าสมผู้เดียวเด้
ส่วนอีกผู้หนึ่งอบอุ่นใส่ใจ
เดี๋ยวผมเป็นญาติให้ก็ได้ หรือว่าสมอยากให้เป็นหยังเดี๋ยวสิเป็นให้
จักสิเลือกผู้ใด
เป็นหยังคือบ่ไปปรึกษาโยมชอดโยมอ้อยล่ะ Club Friday นะ100.6นั่น
106.5
เออ นั่นล่ะ
หนูว่าป่า
ผมว่าบักน้อย
หนูว่าป่าได้มาหา
ผมว่าบักน้อยเนาะมาหาเนาะ
เฮ้ยป่า
บักน้อย
สรุปให้แล้ว
บักน้อย
เอ้าแขวนพระน้ำบ่สอน
สมเด็จ
สมเด็จอีหยัง
ฮุนเซนอยากได้จักองค์บ่มาหา
เฮ้ย มหาไส้หัวได้อุ้ย
ไปใช้เข้าไป
เอ้ย มหาชัยนี่ย่างทั้งน้ำได้เอ้ยจังที่ต้องบันทึกบันทึก หายโตได้อีกแล้ว
เดือดร้อนกูต้องไปซื้อจีวรใหม่อีกแล้ว
ผมฮู้ว่าหน้าตาผมดี มหาเคยหน้าตาดีบ่
เคย ตอนเราอายุ15มาทำงานยงเจทำงานก่อสร้าง ปันจันตีนาโป๊ะหนาหัก ถึงเป็นแบบนี้
กูไว้เถอะวะ
อาตมาสวนเด้อ
บักเซน
ครับผม
สีกาพวกมาหามึงอ่ะ
แล้วมีธุระหยังครับผม
ว่าได้ฝากไปซื้อลอตเตอรี่นะมาสั่นไปซื้อแล้วไปอยู่ตลาดไป
ตัวไหนล่ะมหา
เลขท้าย2ตัว89
89จักใบสองใบบ่
สองใบ
89เนาะ
เออ เลขท้าย2ตัวเอียงล่ะ
89ครับ
นี่เอียง
8
อันนี้
9
ใบหนึ่ง
8
ใบหนึ่งเป็น
9 89